ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจที่จะทำเป็นนาหว่านตามปกติแล้วนะครับ เพราะว่าการตอนแรกที่ตั้งใจว่าจะทำเป็นนาหยอด แต่ว่าเหตุและปัจจัยทั้งหลายไม่อำนวยให้ทำ คือหนึ่งน้ำ ฝน ฝนมามามาเยอะแล้ว สองการทำหยอดมันเสียเวลา ถ้าเกิดว่าทำแล้วหยอดไม่ทันแล้วเกิดมีน้ำฝนมาก็ทำไม่ได้ สาม เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าการทำนาหยอดหญ้าก็จะเยอะด้วย ความจริงความความจริงความเท็จเป็นแบบไหนผมก็ไม่รู้ ผมก็เลยจะทิ้งนาเล็กๆไว้จำนวนหนึ่งเพื่อทดลองทำดูว่าที่เขาพูดมานั้นน่ะมันเป็นจริงเป็นเท็จขนาดไหน รอติดตามนะครับ ขณะนี้รถสามคันก็กำลังช่วยกันไถหว่านเขาเรียกว่าไถหว่านนะครับ หลังจากที่คนหว่านนะครับ คนหว่านก็คนหว่านก็หว่าน คนไถก็ไถนะครับ ปัจจุบันทำนาแป๊บเดียวเสร็จ เพราะว่าหว่านก็ใช้เครื่องพ่นเอา ไถก็ใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวจริงๆ นาแปลงหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วสำหรับนาแปลงเล็กๆอย่างผมที่ผมทำอยู่นี้นะครับนี่ครับพี่น้องครับ ความคืบหน้าเป็นแบบไหนอ้าลืมบอก ผมไม่ได้ถ่ายอ่าหว่านหว่านทีเหมือนที่ชาวบ้านทั่วไปเขาหว่านนะครับ ผมหว่านห่างๆค่อนข้างจะห่างนะครับ ชาวบ้านก็บอกว่าหว่านห่างมันจะสู้หญ้าไม่ได้ เขาก็เลยหว่านเป็นถี่ๆแต่ผมก็อยากจะรู้ก็เลยไม่ไม่หว่านหนาจนเกินไปนะครับ ก็เอาพอดีพอดีนะครับ พอดีพอดี ความจริงความเท็จก็เรียนรู้กันไปทุกปีทุกปีนะครับ ผมมีเวลาศึกษาและเรียนรู้อีกเยอะนะครับ นี่ครับเอาละครับ ความคืบหน้าเป็นแบบไหนเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ